สวัสดีครับ ผมเฮียซันครับ วันนี้มาแนะนำรถใหญ่น่าใช้ ราคาป้ายแดง 1,400,000 บาทนะครับ รถมือ 2 เหลือ 30% แต่ 500,000 บาท ผ่อนเดือนละ 10,000 บาทนะครับ คุ้มค่าแค่ไหนมาชมกัน Toyota Camry ก่อนเปลี่ยนโฉม Minor Change รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light เป็นเครื่องตัวใหม่ที่ใช้กับรุ่นโฉมปัจจุบันคือรหัส 6AR 170 แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีด รถมือ 2 ของผมคันนี้ เปลี่ยนยางใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว ราคา 539,000 ครับ ผ่อนเดือนละ 10,000 บาท ภายในนะครับเบาะหนังสีส้มพิเศษ โคแกนหนังแท้นะครับ และเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้าปรับ 8 ทิศทาง มี memory seat ที่วางชาร์จโทรศัพท์มือถือไร้สาย แอร์แยกอิสระ วิทยุ CD ลำโพง 6 ทิศทาง ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ไฟหน้าเปิดอัตโนมัติ พวงมาลัย 3 ก้าน จากเดิม 4 ก้าน พร้อมกับยกชุดจอหน้าของไฮบริดมาใช้มีจอ TFT 4.2 นิ้ว แสดงข้อมูลการขับขี่ให้ด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยมาครบคัน มีแอร์แบ็ก9ใบ พร้อมกับเบรก ABS EBD BA VSC และ TRC มาครบทีมนะครับ ระบบความปลอดภัย เราจะมาเช็คระบบ central lock กันก่อนนะครับ ล็อกนะครับ กระจกมองข้างจะปิดนะครับ ตัวจะล็อกเรียกหารถในห้าง หรือว่าเรียกหารถหาไม่เจอ จะมีเสียงเตือน นะครับ unlock แล้วนะครับ มาเปิดดูฝากระโปรงท้าย ทำงานทุกอย่างนะครับ ตัวนี้กดปุ่มสตาร์ท ไฟทุกอย่างโชว์ครบ ดู blind spot ซ้ายขวาใช้งานได้ครบ เราจะไป test เครื่องกับเกียร์กันครับ แอร์เย็นฉ่ำเลย เราจะมายูเทิร์นกันเช็คเพลาหลวมไหมเพลาดังไหมลูกปืนเพลาดังไหมคือการยูเทิร์นนะครับ การยูเทิร์นพวงมาลัยตีกลับไหม speed ขึ้นต้นขึ้นไปหน่อยนะครับพวงมาลัยตีกลับดีมากครับนะครับสวิงดีมาก เครื่องเร่งดีครับ ตอนนี้มันจะขึ้นมา S4 แสดงว่า speed อยู่ที่เกียร์ 4 นะครับ โยกขึ้นไปเป็นเกียร์ 5 ได้ โยกลงมาเป็นเกียร์ 3 ได้ เครื่อง 6AR ของเขาเครื่องตัวนี้นิ่ม เกียร์ก็นิ่ม เปลี่ยนเกียร์นิ่มมาก นี่ขนาดยาง 20% ได้ยินเสียง ยางกระแทก ยางบดยาง เดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่จะนุ่มเงียบกว่านี้ครับพวงมาลัยตัวสุดท้ายแบบ 3 ก้านมี cruise control เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนยางให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อยางใหม่ กระจกไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ครบ เป็นออโต้ 4 บาน ตอนนี้เราจะไป test ยาววันนี้เราจะไป test ให้แน่ใจนะครับว่าตัวการทดสอบเครื่องกับเกียร์ระบบไฟฟ้ามีปัญหาอะไรไหมนะครับก่อนที่จะขายรถตัวใหญ่ๆเราต้องทดสอบให้ไกลครับเพื่อความแน่ใจแล้วก็สบายใจของผมเองเร่งเครื่องนะครับเร่งโอ้ดีมากเร่งปื๊ดเลยขนาดเครื่อง 2.3 เกียร์ 4 เล่นเกียร์ได้ครับเราลากเกียร์ได้นะครับเราควรจะเปลี่ยนเกียร์ทุก 2,000 รอบเกียร์ 6 นะครับรอบก็จะตกลงมา 6 เกียร์ครับ 6 speed ตัวนี้ ไมล์130,000 กิโลครับปล่อยพวงมาลัยได้เลยนะครับแต่เราก็ควรจะเปลี่ยนยางก่อนนี่ขนาดยังไม่เปลี่ยนยางก็พวงมาลัยไม่สั่นทุกรอบความเร็วเบรกก็ไม่สั่นนะครับจานเบรกไม่คดจานเบรกดีป้ายแดง1.4 ล้านหายไป 70% นะครับเหลือ 500,000 ต้นๆน่าใช้มากผ่อนเดือนละ 10,000 บาทครับเข้าเลนขวาขึ้นแล้วนะครับมีรถสีขาวขึ้นมาแล้ว blind spot ก็จะโชว์แล้วนะครับมีคันต่อไปครับเป็นยาริส ATIV ขึ้นมาละขึ้นมาเหมือนกันครับทำงานครับ ระยะทางที่วิ่งก็พอพิสูจน์ว่าเครื่องเงียบเสียงเบาไม่มีดังเลยนะครับ เครื่องค่อนข้างแน่น ลูกสูบ4สูบทำงานครบ เป็นเครื่อง 167 แรงม้า ทุกอย่างใช้งานได้ครบครับ เครื่องเดินดีมากเร่ง speed เป็น 6AR ระบบการทำงานไฟฟ้าใช้งานได้ครบ วันนี้ขอจบนะครับ คลิปดีๆการทดสอบ test ของ Toyota Camry 2.0G โมเดลปีที่ 17 ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็นตัวปี 19 ใช้ดีใช้ทน รถบ้าน ไมล์แท้ครับ 130,000 กิโล สนใจติดต่อ @zunnauto ซันออโต้นะครับ เปิดมา 25 ปี คันรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับ มีรับประกันซ่อม 6 เดือน 10,000 กิโลเมตร และช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปี ทั่วประเทศให้นะครับ หลังจากหมดรับประกันแล้วนะครับ ลูกค้าที่อยู่แถวนี้ก็มีบริการหลังการขายนะครับ ตรวจเช็คให้ฟรีตลอดอายุการใช้งาน ถ้าคุณคิดว่ารถคุณเสียหรือว่าต้องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้ามาใช้บริการกับซันออโต้ได้เลยนะครับ ที่ร้านซันผ่านการตรวจเช็คเรีย test ทุกคัน ขับเหมือนป้ายแดง ลูกค้าที่ไม่มีเครดิต มาหาซันที่แรกได้รถฟรีดาวน์แน่นอน ซื้อรถที่ซันออโต้เหมือนมีอู่ของตัวเอง ตรวจเช็คฟรีตลอดอายุการใช้งาน สนใจทักด่วน 0863205567 หรือติดต่อบ้านเขียวมีแอดนำหน้า ZUNNAUTO ขอบพระคุณมากครับ